สำหรับผลงานทั้ง3ชิ้นนี้นะครับที่ผมได้สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ เป็นรูปแบบ จิตรกรรมสื่อผสมนะครับโดยการนำหนังสือพิมพ์นะครับไทยรัฐฉบับพิเศษนะครับมา ปูทับบนแผ่นไม้อัดแล้วก็เขียนภาพนะครับ พระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่9โดยใช้สีอะคริลิกนะครับ เขียนทับลงบนหนังสือพิมพ์นะครับซึ่งหนังสือพิมพ์ฉบับนี้เป็นฉบับพิเศษที่เราสามารถ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อ ดูเนื้อหาภายในภาพเป็นลักษณะเป็นวิดีโอนะครับดูเนื้อหาของงานในภาพนี้ได้ครับ ผมได้แรงบันดาลใจมาจากในหลวงรัชกาลที่9นะครับเพราะพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างนะครับและท่านเป็นอัครศิลปินนะครับท่านมีความ มีพระปรีชาสามารถทางด้านศิลปะหลายแขนงนะครับโดยเฉพาะจิตรกรรมนะครับ ท่าน อีกอย่างท่านได้ทรงงาน หนักเพื่อประชาชนชาวไทยมาโดยตลอดนะครับตรงนี้เราได้เห็นถึงความเพียรนะครับเป็นแบบอย่างในการทำงานของผมนะครับและเป็นแบบอย่างในการที่ผมจะ สร้างสรรค์งานศิลปะนะครับก็เลย นำพระบรมสาธิสลักษณ์ของท่านนะครับมาเขียนครับ สำหรับรูปแรกนะครับ ผมนำเสนอเกี่ยวกับพระปรีชาสามารถของ พระองค์ท่านในด้านศิลปะนะครับไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมภาพถ่ายนะครับเป็นต้นนะครับ ภาพที่สองนะครับ ภาพนี้ เป็นภาพที่ บันทึกเหตุการณ์ครั้งสำคัญนะครับที่ทำให้ชาวไทยทั้งประเทศต้องช็อกนะครับเรียกว่าน้ำตา ท่วมทั้งแผ่นดินนะครับ ผมใช้ชื่อภาพว่า พระเสด็จสู่สวรรคาลัยนะครับ ก็ได้นำ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษนะครับที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับ ความโศกเศร้า นะครับของประชาชน และการอาลัยนะครับที่พระองค์ท่านได้ เสด็จสวรรคตนะครับก็เราก็สามารถ เปิดแอปพลิเคชันเพื่อดูเนื้อหาภายในภาพได้ครับ สำหรับภาพนี้ ตั้งชื่อภาพว่า ภูมิพโลภิกขุนะครับซึ่งเป็นภาพในขณะที่ท่านทรงผนวดนะครับเรื่องราวก็ เช่นกันครับเราสามารถ ดาวน์โหลดเพื่อดูเนื้อหาภายในภาพได้นะครับ ครับสำหรับนักเรียนนะครับ ที่สนใจจะศึกษาทางด้านศิลปะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเรามี หลักสูตรอยู่2หลักสูตรคือ หลักสูตรออกแบบศิลปกรรมและก็หลักสูตรออกแบบนวัตกรรมทัศนศิลป์นะครับซึ่งสามารถ ไปศึกษาเล่าเรียนได้นะครับสำหรับประชาชนทั่วไปก็สามารถ ติดตามนะครับติดตาม ผลงานการแสดงงานหรือการจัดอบรมต่างๆนะครับทางสาขาจัดนะครับไม่ว่าจะอบรม แม่บ้านอบรม กลุ่ม เยาวชนต่างๆนะครับหรือว่าการจัดนิทรรศการตามโอกาสต่างๆนะครับซึ่ง ในงานเราจะมีการสาธิตนะครับเช่นคือ ในงานนี้นะครับเราจะมีการสาธิตนะครับมีทั้งการ เพ้นภาพวาดภาพนะครับแล้วก็การมัดย้อมแล้วก็ภาพพิมพ์นะครับตรงนี้ สำหรับประชาชนทั่วไปนะครับหรือคนที่ไม่มีโอกาสได้ศึกษา ในสถาบันก็สามารถมาเรียนรู้ได้ตามอัธยาศัยครับ